สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฮไลท์ไฟน้ำมันนะครับวันนี้กับยอด channel boxing หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันของเทอรี่นอริสและก็ไซม่อน บราวน์นะครับขึ้นมา
To win early, abandoning everything but offense,
มาเจอเจอกัน
run out of gas early against a guy like Brown, his distance and experience
นะฮะยอดมวยจาเมกาก็คือไซม่อน บราวน์นะครับกางเกงสีดำเทอรี่นอริสก็กำลังออกหมัดใส่อยู่นะครับ เจ้าอสูรร้าย นี่ร้ายจริงๆนะรายนี้นะครับนี่ยกแรกขึ้นมานี่เดินอัดเดินอัดเลยเดินจ้วงเลยนะครับไม่รอ นางงัดด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวานะบราวน์นี่ต้องหลังพิงเชือก สวนออกมานะครับหมุนออกมาเอานอริสนอริสเอา ขึ้นมาใครจะดับซ่าใครอุ้ยฮุกซ้ายลำตัวอุ้ยหมัดนี้กระเด้งขึ้นตามหมัดเลยนะงัดด้วยอัปเปอร์คัตนะครับของเทอรี่นอริสเอาทิ้งขวา ทิ้งขวาไปบาวสวนมาบาวสวนมานะครับ บาวสวนอุ้ยโดนกระแทกยับหมัดนี้หงายท้องเลยนะครับเอาเทอรี่นอริสเอาลุกขึ้นมา โอ้โหยกแรกนะนี่ปลายยกเลยครับนี่ ดับเบิลยู บี ซี Super Welterweight นะฮะหรือว่า พิกัดก็ Middleweight นะ junior mid middleweight นั่นแหละเอาเอา ขึ้นมานะครับเดินอัดเดินอัดนะ เดินอัดเลยโอ้โหโดนกระแทกแย่พอไปหงายท้องไปทีนึง เอา อัดอีกนะครับหมัดซ้ายตุยลำตัวตุยลำตัวงัดด้วยอาวุธขวา โอ้โหสู้กันได้หนักๆเลยมวยคู่นี้ อันนี้ยกสองนะครับยกสองนะเอา ขวาของนอริสนี่อสูรร้ายนอริสนะครับโอ้ย อสูรร้ายนอริสสวนมาสวนมาระวังหมัดบราวนะบราวเอาไงงัดงัดอัปคัตซ้ายอัปคัตซ้าย ทิ้งขวาโอ้ยนี่นี่เนี่ยโอ้เป๋เป๋ขวานี้เป๋เลยนะครับแล้วซ้ายโอ้ยคนแฟนลุกคือบราวสวนบราวสู้ เอายอดมวยจาเมกาไม่มียอมใครง่ายๆนะครับอุ้ยสู้นอริสงัดด้วยอัปคัตซ้ายนอริสสวนด้วยขวาเอาเอาเอาหมดยกหมดยกเดี๋ยวเข้าเอาเริ่มใหม่ เอาขึ้นมายกใหม่นะครับ เอายกนี้เอาโดนโดนอีกทีหนึ่งเอากดลงไปงัดขึ้นมานะมุดนะมุดมุด นอริสนอริสกระแทกยับสวนยับไป โอ้ยโอ้ยบลาวโอ้ยตุยลำตัวโอ้ยนอริสฮุกซ้ายหมัดนี้ฮุกขวาหมัดนี้ ขวาลำตัวซ้ายลำตัวเข้าซ้ายเข้าใกล้ออกอุ้ยหมัดเอา ใครจะโดนใครจับตาดูให้ดีนะครับใครจะโดนใครโอ้ยโดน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 โอ้ยเป๋เป๋ตุปัดตุเป๋โอ้ยเข้ามุมถูกไหมโอ้ย โอ้ยหมดยกปลายยกพอดี เอามาดูยกสี่ยกอวสานของทั้งคู่นะครับยกนี้ นะ ไซม่อน บราวน์เดินอัดนอริสใหญ่เลยนะซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับเดินอัดเดินอัดนอริสก็สวนสวนสู้สวนสู้ นะอสูรร้าย สวนสู้สู้ไหมสู้เอาสู้เอา ทิ้งขวาไปขวาไปโอ้ยโดนหมัดนี้ โดนหมัดนี้เต็มกกหูนะครับคว่ำลงไปเลยนะ นับหนึ่ง สองสามสี่ห้าเก็บไปก็สิบโอ้ย ที เค โอ ไปเลยนะครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ถือว่าพลิกล็อกนะมวยคนนี้นะครับ เอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ